ปีนี้เราเปลี่ยนแผงหน้าใหม่เลย3ตัว
SCB กู้ได้กู้ได้กู้ได้เลย
โอกาสที่มันจะดีกว่าอันดับ15เนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วแน่นอนไหม
ก็ไม่ต้องไปเท้าความก็ได้ มั่นใจว่าการเข้าทำจะหลากหลายขึ้น
มันอาจจะพอมีปากมีเสียงกับเขาได้บ้างแหละปีนี้
อาจจะพอหือพอเอือคนอื่นเขาได้บ้าง
เนาะ
ผมว่าเกมรุกของแมนยูปีที่แล้วไม่มีอะไรเลย เกมรับก็หนักกว่าเดิมอ่ะ
มึงเป็นกองหน้าอะไร 9.5 วะ มึงจะ 9 9 จะ
อยากจะเสียเงินสักแบบ2 ล้าน
ออกจากกรอบแล้วสร้างตำนานมาอยู่ในกรอบได้ Defence Thailand เฮ้ยเฮ้ย Defence Thailand เฮ้ยเฮ้ย Defence Thailand
ครับสวัสดีครับอยู่ผม S Defence Thailand นะผมเราวันนี้เราอยู่ที่งาน Thailand Football Festival ครั้งที่ 7 นะครับผมที่ตึกธนิยะสีลมนะครับผมวันนี้เดี๋ยวมา ตามหาแฟนๆแมนยูกันว่าหลังจากเสริมทัพผู้เล่น 3 ตำแหน่งในแดนหน้าว่าเขาจะมีทัศนคติกับ 3 ผู้เล่นใหม่ของแมนยูยังไงบ้างแล้วก็ฟอร์มแมนยูปีนี้นะผมจะดีกว่าปีที่แล้วหรือเปล่างั้นไปฟังทัศนคติแต่ละคนได้เลยครับผม โอเคสวัสดีครับพี่ก้า
สวัสดีครับเอสครับสวัสดีครับ
อยู่อีกหนึ่งผู้จัดของเรานะผม
ยินดีครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 7 แล้วพี่ก้า
ใช่
ผลตอบรับวันนี้วันที่ 3 เป็นยังไงบ้างครับพี่
ดีทุกวัน
ดีทุกวันเลยเหรอ
ไล่ระดับมาเลยไล่ระดับมาเลยต้องบอกเลยว่าเราดีทุกวันจริงๆก็ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณแฟนๆที่ว่าเป็นคนที่ว่าเป็นแฟนคนที่รักเสื้อฟุตบอลและรักฟุตบอลและรักของสะสมอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกเลยว่าขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ได้ก็เมื่อกี้ไปสัมภาษณ์เอ็มแล้วเอ็มบอกว่าไปเปลยปลายปีนี้ใหญ่ๆเบิ่มๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ปลายปีก็น่าจะแบบว่าเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับส่งทิ้งท้ายก็อยากให้ทุกคนได้แบบ enjoy แต่ทุกๆครั้งเราทำน่ะก็ยิ่งใหญ่นะเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดให้กิจกรรม ลองแพนกล้องไปด้านหลังดูได้แบบนะแพนไปรอบๆได้เลย
เยอะมากแล้วก็ คือดูในตารางงานแผนงานเนี่ยเกรสแต่ละคนที่มานี่แบบ
ใช่
โอ้จัดเต็มมากถ้าคนมาไม่ทันงานนี้แล้วติดตามเพจไหนว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะจัดครั้งต่อไปติดตามที่เพจนี้เลย
ขอบคุณมากครับเราไปติดตามได้ที่ Football Shirt Community of Thailand เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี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 ้
เต็มไปหมดเลย
แต่อยู่ด้านล่าง เข็มตัดปะวะ
มันนี่แหละ นี่เสื้อก็ใส่มาแล้ว
โคตรทีมโคตรทีมเอสโคตรทีม โคตรทีม
ปีนี้เราเปลี่ยนแผงหน้ามาเลย3ตัว
SCB กู้ได้กู้ได้กู้ได้เลย
ไอแผน SCB เราเนี่ย
ครับ
ในความคิดเห็นของพี่ก้ามันจะมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นกับฤดูกาลก่อนไหม
คือดีหรือไม่ดีเนี่ยเราตอนนี้ณปัจจุบันที่เราอยู่ตอนนี้เรายังไม่รู้แต่ว่าในความรู้สึกของพี่เนี่ยทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงอ่ะดีเสมอ เอาออกเลยนะ <laughs> อย่างพวกเรามันอาจจะอยู่ข้างนอกเนาะคนอย่างเขาเขาอาจจะอยู่วงในอะไรอย่างเงี้ยในรูปแบบก็หลายๆคนได้ ตำนานหลายๆคนอ่ะได้เข้าไปที่สนามฟุตบอลแล้วก็รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวกับบรรยากาศภายในทีม ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีในลักษณะของการเปลี่ยนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไม่ว่าจะเป็นยังไงเราก็เชียร์เสมอ
เนาะ
แต่ว่าช่วงนี้อาจจะเชียร์แล้วเสียงอาจจะน้อยหน่อย
พอไหม3 ตัว
สบาย แต่อยากได้
อยากได้
6 6 6
นี่เปลี่ยนยกชุดแล้วนะ
เปลี่ยนยกชุดจริงแล้วอยากได้2 คน
ในตำแหน่ง
ผู้รักษาประตู
หนึ่งแล้ว
ผู้รักษาประตูก็อยากให้มีไม่ใช่ว่าแบบโอนาน่าไม่ได้ดีเลยล่ะ
มันแล้วไม่ดีเลยหรือว่าไง
มาอะไรนะ ใช้คำว่าอย่าพูดดีกว่า ประมาณนี้แล้วก็
อีกตำแหน่งหนึ่ง
อีกตำแหน่งหนึ่งอยากได้มากๆคือกลางรับ
โอเคก็ขอให้แฟนแมนยูสมหวังในปีนี้นะผมเพราะว่ามันคงไม่มีอะไรที่มันเลวร้ายกว่าอันดับที่เท่าไหร่นะ
15
โอเคขอบคุณพี่ก้า
ต้องดีกว่าอยู่แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับไปครับเจอกันครับ
โอเคอยู่กับเจ้นะครับเจ้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
นะครับ
สวัสดีจ้ะ
เรามีการเสริมแผงหน้า3ตัวรุกใหม่
จ้ะ
โอกาสที่มันจะดีกว่าอันดับ15เนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วแน่นอนไหม
ก็ไม่ต้องไปเท้าความก็ได้เอาฤดูกาลใหม่เลย
เอา เผื่อเขาไม่เห็นภาพ
เขารู้กันทั้งโลกเลย ก็เจว่าคือมันดีกว่าแน่ๆไหมแน่ๆจากที่พี่ว่าแต่ว่าอย่าเพิ่งไปคาดหวังมากเพราะว่าการ pre-season เนี่ยมันสำคัญเหมือนที่อโมริมบอกเนาะและไอเชสโก้มันเพิ่งมายังไม่ถึง1สัปดาห์มันต้องลงเตะแล้วอ่ะเพราะนั้นไอความมาขึ้นมากักขาดเกินเนี่ยมีให้เห็นแน่นอนเพราะนั้นเผื่อใจรอไว้ได้เลยแต่ มั่นใจว่าการเข้าทำจะหลากหลายขึ้นและ
มิติจะเยอะขึ้น
ถูกต้องมิติการเข้าทำจะมากขึ้นแล้วก็จังหวะจบสกอร์จังหวะทีเด็ดทีขาดจากเอเบอร์โมคุนย่าเชสโก้เนี่ยทั้ง3คนมี stat ในการทำประตูที่ดีกว่าตัวรุกของยูไนเต็ดอยู่แล้ว
นะ
เพราะนั้นขอแค่เขาเล่นเหมือนที่เขาเคยเล่นอ่ะ มันก็น่าจะพายูไนเต็ดดีกว่าอันดับเดิมได้แน่ๆถ้าส่วนตัวเจ๊ฤดูกาลที่จะมาถึงเนี่ยเจ๊ขอติด top 10 ก่อนเบื้องต้นอย่าเพิ่งไปคาดหวังเลยเพราะว่าโอ้โหจากสิ่งที่เราเจอมาเนี่ยกับความคาดหวังเนี่ยมันโอ้โหมันก็เสี่ยงที่จะทรมานอยู่นะเพราะฉะนั้นเอาค่อยเป็นค่อยไปเบื้องต้นเนี่ยก่อนเปิดฤดูกาลขอติด top 10 ก่อน
top 10
แล้วเดี๋ยวพอสัก5นัด10นัดเนี่ยพอมันเห็นเนื้อเห็นตัวเห็นส่วนเห็นทรงแล้วเนี่ยค่อยไปขยับตรงนั้นกัน
เนาะก็ฝากแฟนๆผีแดงนะครับผมก็อย่าเพิ่งไปออกตัวแรงตอนนี้
บอกตัวเอง คือเป็นตลาดหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าทำงานกันได้ดีรวดเร็วขึ้นโอเคอาจจะมีดีลยืดเยื้อของเอมเบอร์โมนิดหน่อยแต่ว่าต้องเข้าใจว่าดีลเอมเบอร์โมเนี่ยมันมีโยอันวิซ่าเป็นตัวแปรด้วยเพราะเขาจะขายคนใดคนหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นทั้งนิวคาสเซิลทั้งฟอเรสต์ก็จะเอาวิซ่ามันก็เลยแบบเนี่ยมันก็เลยพยักพเยิดอยู่จนพอวิซ่าต้องอยู่เอมเบอร์โมก็ได้มามันก็เลยดูแบบนานนิดนึงแต่ภาพรวมแล้วถือว่าเป็นตลาดที่น่าพอใจขอประตูอีกหนึ่งคน
คิดเหมือนกันเลย
ขอประตูอีกหนึ่งคน
ขอประตูอีกสักหนึ่งคนแล้วก็จริงๆก็อยากได้กลางรับอีกสักหนึ่งคนนะเจ๊
จ้ะ คือจริงๆตำแหน่งอื่นเจ๊เฉยๆนะ
เฉยๆนะ
มันพอใช้ไปซ่อมไปได้แต่ว่าผู้รักษาประตูมันคือจุดสำคัญที่สุด
มันที่มีอยู่มันซ่อมไม่ได้แล้ว
ของฟุตบอลน่ะในยุคนี้อ่ะ เอางี้เอาส่งไปซ่อม
ส่งไป
แล้วไม่ต้องเอากลับมาได้ไหมทำเป็นลืมอ่ะทำเป็นลืมเหมือนเวลาเราเอานาฬิกาไปซ่อมอ่ะ
ให้ไปเลย ให้ไปเลย
เฮ้ยลืมไว้ 3-4 เดือนค่อยไปเอามาอะไรเงี้ย
ใช่
อย่างนั้นได้
เนาะก็
จ้ะ
เดี๋ยวมาดูฤดูกาลหน้าคำทำนายของเจ้จะตรงตามนี้หรือเปล่าก็คือ
โอ้ยมันต้องตรงแหละ top 10 ถ้าไม่ตรงอีกก็ไม่ไหวแล้วนะ
ทำไมตรงก็ไม่รู้ปีหน้าจะมีอะไรไปคุยกับเขาแล้วโอเคขอบคุณเจ้มากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออได้เลย ขอบคุณจ้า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 
โอเคสวัสดีครับคุณทิว
สวัสดีครับ
ก็มาเดินในงานวันนี้
ครับ
มาเดินเทศกาลงานเสื้อบอลบ่อยไหมครับคุณทิว
ก็ทุกครั้งถ้ามาได้ก็จะมาครับพยายามมา
มาแล้วก็แล้ววันนี้สนใจทีมไหนเป็นพิเศษไหมหรือว่าช็อปไปแล้วกี่ตัว
อ๋ออย่าเพิ่งมาเลยครับเพิ่งมาเลยจริงๆผมชอบสายแฟชั่นมากกว่าครับ
<laughs> ยังมาเลยเห็น
ก็ไม่ได้เจาะจงแต่จริงๆผมเป็นแฟนเชลซีนะครับ
แฟนเชลซีนะแต่ดูท่านผู้ชมแต่ใส่เสื้อแมนยูมาผมก็สงสัยใช่แฟนแมนยูหรือเปล่าคนนี้ <laughs> ไหนๆก็แต่งตัวสไตล์แฟชั่นอยู่แล้ว
อืม อือฮึ
ลองนิยามว่าผู้ชายแต่งสไตล์แฟชั่นเสื้อบอลที่ออกจากนอกบ้านเงี้ย
อ่าฮะ
มันเป็นยังไงบ้างเงี้ยในนิยามของเราเอง
โอ้โฮ สำหรับผมแต่งอะไรได้เท่รู้สึกมั่นใจและสบายใจครับ
นี่ครับต้องแบบนี้เพราะว่า
อย่างเช่นพวกเราเนี่ยผมคิดว่าพวกเราก็คงแบบฟุตบอลก็เหมือนเป็น part of life นะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วนะครับเสื้อบอลก็เช่นกันนะครับฉะนั้น
อืม นะครับ
ผมว่าไม่ว่าจะแนวไหนก็แล้วแต่แล้วแต่ความชอบอะครับ
ความชอบของตัวเอง
บางคนชอบแขนสั้นชอบแขนยาวแล้วแต่คนครับ
ได้ครับผมโอเคขอบคุณทิวนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับตอนนี้อยู่กับกุ๊กเป็นงานมาวันนี้
ก็ถือว่า ได้เห็นพี่ๆน้องๆที่รักเสื้อฟุตบอลเหมือนกันได้แบบเห็นคนที่ชอบสะสมฟุตบอลเหมือนกันก็รู้สึกเฮ้ยเรารู้สึกจะ happy ที่ตลาดได้เติบโตในบ้านเราเนาะจะได้แพร่หลาย
อ๋อ งั้นเข้าเรื่องดีกว่า
ครับพี่
ปีนี้นะครับผมเราไหนๆก็ <coughs> มันอาจจะพอมีปากมีเสียงกับเขาได้บ้างแหละปีนี้
อาจจะพอหือพอเอือคนอื่นเขาได้บ้าง
<laughs> เนาะโอเคเราได้มาละ3ตัวบนซึ่งแมนยูเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนชุดแผงหน้าที่แบบว่ายกทีมแบบนี้เนาะ
ครับ มาสักพักแล้วนะ
ถ้าจะย้อนไปแล้วก็หลายปีเหมือนกันนะ
ใช่พี่เอาจริงเรามีแรชฟอร์ดมาทุกยุคทุกสมัยเหมือนกันนะในช่วงแบบช่วงหลังๆ 5-6 ปีหลังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ใช่ครับผม
ใช่ใช่ก็รู้สึกว่าพอมันได้เปลี่ยนโฉมใหม่มันได้เปลี่ยนแบบตลาดเดียวเปลี่ยน3อ่ะ
มัน
มันเราไม่ค่อยทำแบบนี้นะ
ค่อนข้างแปลกใจอยู่เหมือนกัน3ตัวนี้กุ๊กว่าโอกาสที่เขาจะเล่นให้เข้ากับระบบของแมนยูเป็นยังไงบ้างถ้ามองในความคิดของกุ๊กอ่ะ
ผมคิดว่าอย่าง2ตัวก็คือคุนย่ากับเอมเบโมเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะเล่นได้อยู่แล้วในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับ จากทีมที่เขามาพอเขามาเขาต้องปรับตัวใช่ไหมพี่
อืม อือหือ
แต่เขามาจากตำแหน่งที่เขาเล่นคือตำแหน่งเบอร์10 เป็น
อืม
playmaker ที่เป็นแบบเบอร์10อยู่แล้ว แล้วก็เล่นในแผนระบบการเล่นที่แมนยูไนเต็ดเล่นอยู่แล้วก็คือ
อืม
3 3 4 3
อ๋อ ใช่
เอเบโมก็มาจากระบบนี้เหมือนกัน
ไม่แต่ ใช่
แล้วก็คุณย่าก็มาจากระบบนี้เหมือนกัน และคุณย่านี่ก็จะเล่นได้ทั้งเบอร์10แล้วก็เป็นแบบตัว
อืม
striker ตัวหน้าเป้าเลยเอเบโมก็เหมือนกันเป็นเบอร์10แล้วก็เป็น
อืม
striker หน้าเป้าเลยและเอเบโมเนี่ยผมชอบที่มันยืดหยุ่นเขายืดหยุ่นหยุดเขายืดหยุ่นถึงขั้นสามารถที่จะเล่นวิงแบ็คฝั่งขวาได้ด้วย ผมว่านักเตะสองคนนี้น่าจะมาแล้วปรับตัวไม่เยอะมาก
อืม
อาจ จะแค่จูนจังหวะกับเพื่อนนิดหน่อย แต่อาจจะเล่นได้เลย แต่คนที่น่าเป็นห่วงคือเบนจามินเซตโก้
อันนี้คิดเหมือนกันเลย
มันแอบน่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งถ้าเราย้อนกลับไปถ้าเซตโก้มาในยุคที่ปีกยังเป็นแรดฟอร์ด
อืม อ่า
หรือยังเป็นกานาโช
อือฮึ
หรือยังเป็นแบบอามัดอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน้องจะมีความยากในการเล่น
อืม อืม อืม
แต่ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไปด้วยเรื่องสถิติของนักเตะสองคนที่เราพูดไปก่อนนี้ที่มา
ใช่ครับผม
สองคนนี้มีจำนวนการ assist และการยิงประตูที่มันควบคู่กันไป ผมก็เลยว่าสองคนนี้อาจจะมาช่วยให้เซสโก้เนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้น
เนาะอืม
ใช่
อันเนี้ย
รู้สึกว่ามันกำลังจะลงล็อก
ที่อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเหมือนที่กุ๊กบอกอะน่าคือน่าติดตามหรือว่าน่าสนใจว่า
ครับ ใช่
ในเมื่อมันเปลี่ยน3คนแล้วมันจะเล่นร่วมกันยังไงกับตัวที่เรามีอยู่ด้วยเนาะ
มันจะยังไง ใช่ใช่พี่ใช่ครับ
ก็ อาจจะต้องให้เวลาจูนกันหน่อยหรือเปล่าเพราะว่า3คนมามันก็ค่อนข้างที่จะเตรียมทีมมันใกล้เปิดแล้วอะ
ให้เวลา ต่างคนต่างที่มาพี่ง่ายๆเลย
ใช่ เนาะโอเคงั้นก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันแล้วก็ลองดูว่าเขาจะเล่นเข้ากันขนาดไหนขอบคุณกุ๊กมากๆครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ใช่ครับ ขอบคุณครับนะครับนะครับ
ได้ครับ โอเคตอนนี้อยู่กับดานโยแมนยูปีนี้ตลาดนักเตะรอบนี้เสริม ในความคิดดานโยเสริมได้ไวไหม
ผมคิดว่า ผมรู้สึกว่าแบบดูมันช้าไปอ่ะ
ช้าไปนะ
ใช่ผมคิดว่าช้าไปเพราะว่า
อ๋อ
จริงๆอ่ะรู้แหละว่าเวลาผู้เล่นตัวใหญ่ที่มาก็ยากเลยรู้แหละแต่ผมคิดว่าเขาช้าไปหน่อยเพราะว่าผู้เล่นต้องมาก็ต้องใช้เวลาต้องปรับตัวอีกอ่ะผมกลัวเรื่องอันนี้แหละใช่ใช่ใช่
อืม อืม แล้วเสริมถูกตำแหน่งไหม3ตำแหน่งนี้เพราะปกติแมนยูไม่เคยเปลี่ยนเซตแดนหน้า3คนแบบนี้เลย
ใช่ใช่
อืม
บัตรผมคิดว่าก็โอเคแหละเพราะว่าต้องดูว่าเพราะว่าเกมลุกของมันอยู่ปีที่แล้วไม่มีอะไรเลย
โอเคนะ
เกมรับก็
เยอะ
เกมรับก็หนักกว่าเดิมอ่ะเออผมคิดว่าถ้าเสริมมาเกมลุกมาแบบเนี้ยผมคิดว่าได้ช่วยเยอะอยู่อะ
นะกัน อืมเนาะ
คิดว่าได้อยู่
โมเมนตัมปีนี้น่าจะมาดีกว่าปีก่อนๆ
ผมคิดว่านะบัตรอย่าคาดหวังมากอ่ะผมคิดว่า <laughs> คิดว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวมันผิดหวังมันเจ็บ
ต้องมาแบบใช่ใช่อย่าคิดหวังหนักอ่ะจะยากหน่อยอ่ะมาเรื่อยๆเรื่อยๆหน่อยอ่ะ
เนาะก็ เนาะโอเคขอบคุณดันโยมากก็เป็นความใจให้แฟนผีผมก็แฟนผีดันโยก็แฟนผีแล้วก็
ไอ ครับผม ใช่ เราต้องสู้
<laughs> เราต้องสู้นะ
ต้องสู้
เนาะเราต้องสู้นะปีนี้
ใช่สู้ๆขอบคุณครับ
<laughs> ได้ขอบคุณดันโยมากครับ โอเคมาถ่ายรูปหน่อยดันโย
มึงเหี้ยมาสายเพราะมึงอยาก
เมื่อกี้ดันโยตอบแล้วว่า3ตัวบนแมนยูที่เปลี่ยนหมดตัวนี้ใน
ครับผม
ทัศนคติซอ โมเมนตัมมันจะเป็นยังไงมั่งมันจะเล่นเข้ากันไหมในฤดูกาลนี้
ผมว่ามันจะหลากหลายมากขึ้นครับแล้วก็น่ากลัวมากขึ้นแล้วก็ดุดันมากขึ้นแล้วก็เราเห็นจากตอนที่แมตช์ที่เราล่าสุดเล่นกับฟิออเรนติน่าเนี่ย อาจจะยังไม่มีเชสโก้แต่ว่า ผมว่ามันหลากหลายขึ้นอ่ะบอลมันเร็วขึ้นแล้วก็เซนส์ฟุตบอลมันถึงกันมากขึ้นให้ไปแล้วเนี่ยฟุตบอลมันไม่กลับมาเสียกลับมาง่ายอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่บอลมันไปข้างบนได้เยอะขึ้นแล้วก็มีโอกาสเข้าไปทำประตูมากขึ้น
แล้วตัวล่าสุดเชสโก้ มันจะเป็นตัวที่มาเติมเต็มในแดนหน้าแมนยูไหม
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าจริงๆแล้วศูนย์หน้าแมนยูที่มีที่ผ่านมาเนี่ยมันครึ่งๆกลางๆอ่ะมีอะไรนะเซิร์กซี9 จุดกองหน้า 9.5 มึงเป็นกองหน้าอะไร
9.5
9.5 วะมึงจะ9 9จะ10ก็10อะไรเงี้ย 9.5 แล้วโค้ชจะใช้มึงยังไงวะอะไรเงี้ย
เนาะ
ฮอยลุนก็เก็บบอลไม่ได้ครองบอลไม่ได้เข้าทางไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแต่ผมว่าถ้าเป็นเชสโก้เนี่ยก็แน่นอนคือร่วมเล่นได้แข็งแรงเก็บบอลได้แล้วก็น่าจะมีโอกาสทำประตูได้ด้วยแล้วลูกหัวลูกอะไรเงี้ยลูกเท้าผมว่าน่าจะค่อนข้างจะครบเครื่องแต่ว่าอาจต้องใช้เวลานิดนึงผมว่าอาจจะไม่ถึงกับดีตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยต้องลอง
ก็
ไป
เป็นกำลังใจให้แฟนแมนยูเนาะปีนี้ผมว่าน่าจะมีอะไรดีๆให้แฟนๆเนี่ยตามเชียร์มากกว่าปีก่อนๆที่ ระหว่างดูเกมก็นั่งเล่นโทรศัพท์กันไป
เชียร์สนุกขึ้นแน่นอนได้ลุ้นอะไรเรื่อยๆแน่ๆผมว่า
ได้โอเค
เกมลุกไม่กลัวใครเกมรับไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมว่าแต่คิดว่าน่าจะโอเคเพราะเกมรับเนี่ยมันก็ที่ผ่านมามันก็ไม่ได้แย่มากแต่รอสมมุติถ้าได้ประตูสักคนหนึ่งอีกนะโดนารุม่าตอนนี้นะ
นะโอเคขอบคุณซอขอบคุณนักโทษมากครับสวัสดีครับ โอเคตอนนี้อยู่กับน้องพลอยครับน้องพลอยมาเดินชมเป็นยังไงบ้าง
น่าสนใจอยากจะเสียเงินสักแบบ2 ล้าน
อะไรเห็นใส่เสื้อแมนยูมาวันนี้
ครับผม
แมนยูเสริมมาแล้ว3ตัวปีนี้เป็นยังไงบ้างในทัศนีของน้องพลอย
คิดว่าจริงๆเนี่ยปีนี้เนี่ยเอาจริงๆเลยพูดกันตามตรงอ่ะสิ่งที่เขาต้องทำอันดับแรกเลยอ่ะคือต้องกลับมาใน top 10 ให้ได้ แล้วก็เชื่อว่าครั้งเนี้ยเขาน่าจะทำได้แล้ว
ต้องบอกเลย
พลอยมั่นใจมากว่าเขาจะต้องทำได้
เนาะ แต่ว่าขอเชลซีแบ่งการนาโชไปหน่อยปีนี้
ก็ถ้าเกิดว่าพี่เอาแจ็คสันหนูก็เอาการาโช
win-win นะ
win-win แต่ถ้าเกิดว่าให้เอาการาโชเปล่าๆเนี่ย
บอกเลยว่าพิเศษ
ก็ขอกินนิดนึงอาจจะได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าเอาแจ็คสันไปด้วยเนี่ยทันทีเลย immediately เลย
ได้โอเคงั้นขอให้แฟนยู และ แฟนเชลซีสมหวังในปีนี้เนาะก็ฝากกำลังใจให้แมนยูนะเพราะปีที่แล้วก็โห
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้รู้สึกว่าแบบมาแข่งกันดีกว่าจะได้สูสีเวลาห่างกันไกลเกินไปรู้สึกไม่ค่อยสนุกเลย
ก็ปีที่แล้วไม่รู้จะคุยกับใครเลยอ่ะ
เหงาเลยอยากเล่นกับแฟนแมนยูแฟนแมนยูบอกเอาเหอะเอาเหอะเฮ้ยกลับมาเล่นกันก่อนกลับมาแข่งด้วยกันก่อน
โอเคได้ขอบคุณน้องพลอยมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับและนี่ก็คือทัศนคติของแฟนๆแมนยูนะผมที่ลองให้เขาวิเคราะห์ดูว่าหลังจากที่เสริมทัพนะครับผมในตำแหน่ง 3 ตัวบน SCB ของเราแล้วว่าแต่ละคนมีทัศนคติยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งแฟนๆที่มาเดินในงานหรือว่าเราอินฟลูเอนเซอร์นะผมก็ยังไงนะผมปีนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับสาวกปีศาจแดงด้วยนะผมแล้วก็สุดท้ายนะผม ก่อนจากไปอย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Defence Thailand กันด้วย แล้วก็โอกาสหน้าเจอกันใหม่ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ฝากสนับสนุนสินค้าทางเพจ Defence Thailand ด้วยนะครับ กับกรอบโชว์เสื้อสวยๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะครับ